ไหลสอยสอยปีนฮาวซื้อ
โอ้ย ฟังไม่รู้เรื่อง
อะไรนะ
สอยสอยนี่ภาษาลาวนี่ครับ
บอบอ
ที่ก่อนเขาจะเรียนหมอลำมาซอยซอยซอย
บอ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 สอยสอยของเขา
บอก
โอ้คนละซอย
เออบอบอบอปูซื้อปูซื้อสอยสอยของเขาสวิงสวิง
อ๋อ
สอยสอยเนี่ยสะบัดสะบัด
ซอยซอย
เออตั้งนี่เชี่ยมามาหลายจ่ายเย็นเย็น
ป้าพูดได้หลายภาษาเลย
โอ้โหเจ็ดภาษาภาษาละหน่อย
ภาษ
ภาษาละนิด
ภาษาพอหากิน
ภาษาที่เกี่ยวกับงาน
ถูกต้อง อย่าได้เลยนะ ถ้าเลยไปไม่รับเรื่อง จริง ถ้ามันสารแนมาแบบอันนู้นอันนี้อาชีโชยเฉเรื่องของมึงแล้ว
<laughs> ไม่รับไม่รับงาน
อะไรดีจ้า
อันนี้อันนี้ลาวนี่ลาวต้องพูดลาวใส่
จริง
นี่ลาวต้องเว่าลาวด้วยจ้านี่มีแต่ลาวด้วยนี่นี่ดูหนาเลย
ประมาณนึง
มาจากไหน
โคราช
อ๋อ เพื่อนที่อยู่ตลาดน้ำนี่เขาก็กลับไปอยู่โคราชไปอยู่อะไรนะ อะไรเขียวเขียววะ
วางน้ำเขียว
อ่า ไปอยู่วังน้ำเขียว นี่เปิดบินนี่ให้สองลูกเลยเป็นไง
ครับ โอ
นั่น
อ่
้
โอ้
า
ได้กินของฟรีเออ
เป็นไง
เนี่ยฟรี
ไม่ใช่ ไม่ฟรี
ขายเอาสังคม
แม่ ครับ
สตังค์ก็เอาแต่ไม่ต้องเอาเยอะ
ของป้าเองไหมเนี่ย ฮะ
จ้ะ
ของป้าเองไหม
ใช่ค่ะ
ถือจะสั่นดิลูกพี่
ขายถึงกี่โมงอ่ะ
ก็ตลาดน้ำให้ปิดทุ่มหนึ่งค่ะ
ทุ่มนึง
แม่กินอะไร
จริง เนี่ยป้าทำอะไรให้ฟรีฟรีให้
กล้วยไข่
กล้วยไข่
กินกินหมดเลย
อ่าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเต็มถ้วยนะใครไม่กินก็ไม่ต้องว่าแล้วก็เฮ้ย
เออ
นี่จะใส่ได้ทั้งหวีก็ใส่ให้มันห่อไม่ได้ นี่ก็สองลูกก็นั่น
ทุเรียนไข่
โม ไม่ใช่หรอกโมโหลูกน้องมันอีกพวกพระเลยเก็บเรือไปลำหนึ่ง
อ๋อขายกี่เรือคะเนี่ย
สองลำสองลำปกติห้าลำแล้วก็มาโควิดก็เลยมูฟไปเอาไว้แค่สองพอแบกภาระไม่ไหว
อืม
เวลาช่วงที่ขายได้มันได้ เวลาช่วงไม่ได้อะค่าร้านมันเยอะค่าลูกน้องอีก
อืมก็กินด้วยมาใช่ไปสั่งอ่ะ
เน แอมแอม
ได้กินอ่ะ
เขาชาชา
แบบเหมือนบ้านมึงอะ
คำยาวๆอ่ะบ้านเราอ่ะเหมือนบ้านเราอะ
อืม ได้กินอ่ะ
เหมือนน้ำประปาบ้านเธออะ
นี่ดูดูดูยายสอยนี่
ยายสอย
นี่ดูยายเนี่ยดูยายสวิงเนี่ย
เนี่ยเขาเรียกว่านี่เนี่ยเขาเรียกสอย
ยาสวิง
เออ ยายขายตั้งแต่สามสิบแปดยันห้าสิบสามแล้วเนี่ย ยายห้าสิบสามแล้วเนี่ยทีนี้
นั่นไงล่ะ จะเกษียณเลยได้นี่
เอออีกเจ็ดปีได้เงินละ
อืม
เดือนละหกร้อยอีกเจ็ดปีกว่าจะได้เผื่อมันขึ้นเป็นพันหนึ่งนะอ่า ดูดู
ดูดูดู
สองลูกใส่แม่งเข้าไปของของเราเองกลัวอะไร
นั่นกลัวอะไร
เออ เจ๊งก็เจ๊งเราคนอื่นเจ๊งด้วยไหมล่ะเออ
เจ้าเจ้าเจ้าของสวนเจ้าของสวนมา
เป็นไงขายแบบเอาสังคมลูก
เจ้าของสวนมาอีก
เออใครเอาสังคม
ไปดูโรตีที่อื่นใครก็ให้สองลูกนะ
ใส่แบบจุกๆอ่ะ ใส่แบบจุก
เผลอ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 ๆแม่งแบ่งกล้วยอีก
ใคร ใครเอาสังคมต้องมาตลาดน้ำเด้เนาะ
ใช่ไหม เออ ไปตลาดไปซื้อโรตีเจ้าไหนบางทีแบ่งกล้วยอีก ขายเอง
เจ้าของมาขายเองก็เลยให้หลายเพราะว่าจะได้กลับบ้านไวๆ
ให้ได้ให้ได้ ถ้าลูกน้องให้ตีหัวบุบเลยเนี่ย
อืม
เออ
ลูกน้องให้ขนาดนี้ไม่ได้ยังไงอ่ะสองลูกอ่ะไม่ได้รอค่ากล้วยอย่างเดียวก็ไปเท่าไหร่แล้วสิบบาทสิบกว่าแล้วสองลูกเซเว่นขายลูกละเก้าสองลูกสิบแปดบาทละ
ใช่
นี่ใส่กล้วยไปแล้วสองลูกไข่อีกลูกนึงแป้งอีก
อืม
เดี๋ยวมีนมน้ำตาลช็อกโกแลตอีกเออเอาอะไรอีกอ่ะ
อ่าเห็นไหมนี่
อ่า
เอานม
สรุปเริ่มแม่ค้าบนหรือไม่ขาย
อ่าแม่ค้าชวนคุย อ่ะตอนนี้คุณจะเอาท็อปปิ้งเป็นอะไรนมน้ำตาลช็อกโกแลต
แน่เอาแม่ค้าชวนคุย